เครื่องรางนำโชค ประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันพุธ ทั้งเกิดกลางวันและเกิดกลางคืน คนเกิดวันพุธเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ชอบการติดต่อเจรจา มีศิลปะในการพูด สติปัญญาดี มีความเฉลียวฉลาด แต่ความจำไม่ค่อยดี มักหลงลืม ปรับตัวเก่ง รักธรรมชาติ ขี้เบื่อง่าย ทนได้ไม่นาน ความคิดไม่อยู่นิ่ง เปลี่ยนไปตามอารมณ์ ไม่ชอบความเครียด หรืออาจจะกล่าวได้ว่าเป็นคนรับมือกับความเครียดไม่เก่งนัก และยังเป็นคนที่มักได้รับโชคจากการเดินทางอีกด้วย คนที่เกิดวันพุธตอนกลางวัน เครื่องรางนำโชคคือ รูปนก หรือปลา จะช่วยให้ชีวิตมีความร่มเย็น สมหวังในชีวิต และยังสามารถช่วยให้ชีวิตก้าวหน้าขึ้นอีกด้วย คนที่เกิดวันพุธตอนกลางคืน เครื่องรางนำโชคคือ พระราหู จะช่วยในเรื่องเมตตามหานิยม เสริมโชคลาภ เสริมบารมี ทำให้ชีวิตร่ำรวยขึ้น และช่วยเรื่องบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้อีกด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องมูเตลูชาแนลด้วยนะครับ